ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แปลว่าอะไร ท่านกำลังโดนจับตามองจากใครบางคน ท่าน กำลังจะโดนรังควานซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งในที่สุด ท่าน จะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาให้ดี จะมีใครบางคนที่ท่านเพิ่งรู้จัก จะมีคนบางคนที่ท่านเพิ่งรู้จัก จะเผยธาตุแท้ให้เห็นว่าเป็นคนที่ไว้วางใจอะไรไม่ได้ ท่านจะถูกรบกวนให้เกิดความกังวล ฝันว่าไปเที่ยวต่างประเทศเลขนำโชค 371 372 371 372 ค่ะ ทีนี้เราก็ มาดู ไพ่กันนะคะ ท่านมีศัตรูที่คิดร้ายเป็น ผู้หญิงนะคะ ท่านมีศัตรูที่คิดร้ายเนี่ยเป็นผู้หญิง ท่านจะต้องระมัดระวังคำพูดให้ดี จะมีคนมาทำให้ท่าน เป็นทุกข์และ ไม่สบายใจ ซึ่งความไม่สบายใจเนี้ยมันก็จะอยู่กับท่านไม่นานหรอกค่ะ มันก็จะเป็นแค่ระยะสั้นๆ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องคุ้มครอง ให้ระวัง มิจฉาชีพคนไม่ดี ที่มีความอิจฉาริษยาจะเข้ามาปั่นป่วนให้ท่าน ปวดหัวเล่น ปวดหัวเล่นนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณา แอดไลน์มาค่ะ